ค่ะ มื้อนี้ก็จะมารีวิวข้าวคั่วนะคะ เพราะว่าพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นหาบ่เห็นนะคะ แม่น้อยก็จะรีวิวให้นะคะ นี่คือข้าวเฮาคั่วไว้แล้วนะคะ เป็นข้าวสาร จะเป็นข้าวเจ้า ข้าวเหนียว ข้าวเจ้า ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าก็คั่วได้นะคะ เฮาก็จะใส่ข้าวคั่วลงไปนะคะ ปั่นก่อนค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นหาบ่เห็นนะคะ สูตรเฮ็ดข้าวคั่วหอมนะคะ มื้อนี้แม่น้อยเลิกเรียนเว็นก็เฮ็ดให้นะคะ ถ้าพี่น้องใช้เครื่องปั่นแบบที่มันเป็นหัวคือจั่งอันคล้ายๆเครื่องปั่นน้ำผลไม้ที่มีหัวน้อยๆแถมมา มันจะละเอียดนะคะ เครื่องปั่นแบบนี้มันจะปั่นข้าวคั่วจะบ่ละเอียดนะคะ แม่น้อยก็จำเป็นต้องใส่ เพราะว่ามีดมันเริ่มหมดคมแล้วนะคะ พอเฮาปั่นข้าวคั่วได้แล้ว เฮาก็สิใส่งานะคะ เฮาสิคั่วงาขาวใส่นะคะ เฮาจะใส่งาเฮาลงไปนะคะ ปั่นผสมนะคะ หรือว่าใส่อีกแบบหนึ่งก็คือ เอางาที่เฮาคั่วไว้ปั่นก่อนนะคะ สิเฮ็ดให้เบิ่งทั้งสองแบบ เฮ็ดแบบใดก็ได้ แต่ว่าจะเฮ็ดให้เบิ่งทั้งสองแบบนะคะ อีกแบบหนึ่งก็คือใส่ได้งาขาวที่เฮาคั่วไว้ปั่นก่อนนะคะ หอมมากเลยค่ะ นี่นะคะ เฮาก็จะปั่น ปั่นจนกระทั่งในงาเฮา เห็นบ่คะ ละเอียดนะคะ เดี๋ยวให้เบิ่งนะคะ ก็สิละเอียดประมาณนี้ บัดเฮาก็จะใส่ข้าวคั่วลงไปอีก เฮ็ดให้เบิ่งประมาณว่า เดี๋ยวนะ เพราะว่ามันวางมีดบ่ได้นะคะ วางไปมีดลงบ่ได้ นี่ค่ะ เฮาก็จะใส่ข้าวคั่วเฮาลงไป สิใส่ข้าวคั่วลงไปก่อน แล้วก็จั่งใส่อันปั่นเสร็จแล้วจั่งใส่ในงาไปทีหลัง หรือว่าจะใส่ในงาก่อน แล้วจั่งใส่ข้าวคั่วลงไปทีหลัง ก็มีค่าเท่ากัน เพราะว่าผลออกมามันก็จะได้เท่ากันนะคะ เพราะมันต้องผสมกันอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยจะปั่นให้เสร็จแล้วให้เบิ่งนะคะ นี่ก็คือข้าวคั่ว นี่ก็คือข้าวคั่วหอมๆของเฮานะคะ มันปั่นบ่แหลกนะคะ เพราะว่าเครื่องปั่นของแม่น้อยบ่ดีนะคะ แต่ว่าก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเพื่อเป็นสังเขปนะคะ ว่าคั่วข้าว คั่วข้าวแล้วก็มาคั่วในงาสีขาวนะคะ เอางาขาวนะคะ อัตราส่วนก็ถ้าข้าวกิโลหนึ่งก็งาประมาณ 2 ขีดนะคะ คั่วแล้วก็ปั่นใส่กัน ดีที่สุดถ้าปั่นกับอันหัวปั่นแบบเครื่องปั่นผลไม้นะคะ ที่เขาแถมหัวน้อยๆมา มันสิละเอียดดีมาก แต่อันนี้แม่น้อยเอาเครื่องปั่นแบบปั่นเนื้อ มันก็เลยบ่ค่อยละเอียดนะคะ แต่ว่าก็ตั้งใจเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะคะ นี่คือข้าวคั่วหอมๆของเฮานะคะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ ใส่ลาบ ใส่ก้อย ใส่อ่อม แซ่บแน่นอนค่ะ แล้วหอมโดนหอมนานนะคะ ลองไปเบิ่งนะจ๊ะ โดยรักจากใจจ้า รักนะ จุ๊บๆ